สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูนัทรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโว มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆทุกคนได้เรียนรู้เรื่องอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวแล้วเด็กๆทุกคนต้องสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวได้อย่างถูกต้อง และวิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้องอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเด็กๆต้องเห็นความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงพัฒนาการของอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวค่ะ เด็กๆทุกคนพร้อมที่จะไปรู้จักอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณพ่อจะไปรับคุณแม่ที่บ้านนานกที่ราชบุรีกันไม่ใช่เหรอคะ แต่ทำไมคุณพ่อพาจอยมาวัดพระปฐมเจดีย์ล่ะคะ
น้านกจะมารับเราที่นี่ พอดียังไม่ถึงเวลานัด พ่อเลยพาจอยมาเที่ยวอาณาจักรทวารวดีกันก่อน
รู้ได้ยังไงคะว่าที่นี่เคยเป็นอาณาจักรทวารวดี
เพราะว่ามีการขุดค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น ศิลาจารึก โบราณสถาน โบราณวัตถุมากมายในบริเวณแถบนี้จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มต้นจากที่นี่ก็แล้วกัน บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อาณาจักรทวารวดีเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก หรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างทางด้านทิศตะวันตก เมืองศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรทวารวดีก็จะอยู่บริเวณเมืองนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ซากเมืองเก่าอำเภอคูบัว จังหวัดราชบุรี และเมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะสถานที่เหล่านี้มีร่องรอยเมืองโบราณ ศิลปะวัตถุและโบราณสถานแบบทวารวดีอยู่มาก อาณาจักรทวารวดีมีความเจริญรุ่งเรืองมากในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านพระพุทธศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นทวารวดี เช่น พระธรรมจักรศิลากับกวางหมอบ และพระพุทธรูปที่แสดงให้เห็นว่าอาณาจักรนี้นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งภายหลังได้เผยแผ่ออกไปในดินแดนลุ่มน้ำเจ้าพระยาและดินแดนใกล้เคียง
อาณาจักรอื่นๆล่ะคะ
บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างยังมีอาณาจักรละโวซึ่งเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด จากหลักฐานที่ขุดค้นพบสันนิษฐานว่าศูนย์กลางความเจริญของอาณาจักรละโวอยู่ที่เมืองลพบุรี
จังหวัดลพบุรีเหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะ อาณาจักรละโวเดิมเคยรับวัฒนธรรมจากทวารวดี ต่อมาได้รับวัฒนธรรมจากเขมร ทำให้เมืองละโวมีศิลปะทั้งแบบพระพุทธศาสนา แบบพราหมณ์ ฮินดูและแบบขอม หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของละโวได้แก่ พระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรี ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี หลักฐานอื่นๆ เช่น ศิลาจารึก เทวรูปพระนารายณ์ เหรียญกระสาบที่มีลวดลายดวงอาทิตย์ครึ่งดวง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ความรู้ที่คุณนำมาฝากเด็กๆในวันนี้เกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโว หวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมท้ายบทเรียน เรามาสรุปความรู้กันอีกครั้งนะคะเด็กๆอาณาจักรทวารวดีเป็นชื่อที่ใช้เรียกอาณาจักรโบราณรุ่นเก่าที่ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากอินเดีย เมืองโบราณสมัยทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดก็คือเมืองนครปฐมโบราณค่ะ อาณาจักรทวารวดีเป็นที่น่าเชื่อถือเพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อมีการพบเหรียญเงินสองเหรียญมีจารึกภาษาสันสกฤตอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบสามหรือในช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปัจจุบันนี้เราอยู่ในศักราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แสดงว่าเหรียญเงินนั้นมีอายุเป็นพันปีแล้วค่ะเด็กๆ ยาวนานมากเลยใช่ไหมคะ และยังมีข้อความจารึกไว้บนเหรียญว่าศรีทวารวดีสวนปุญญะซึ่งแปลว่าบุญกุศลของพระราชาแห่งศรีทวารวดีอีกด้วยค่ะ สำหรับเมืองอู่ทองนั้นนะคะถือว่าเป็นต้นกำเนิดประวัติศาสตร์อารยธรรมสุวรรณภูมิมีหลักฐานทางโบราณคดีที่สันนิษฐานว่าเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรทวารวดีและเป็นศูนย์กลางของดินแดนสุวรรณภูมิค่ะ และมีการขุดพบโครงกระดูกของมนุษย์กำไลต่างหูภาชนะดินเผาที่เมืองคูบัวจังหวัดราชบุรีอีกด้วยค่ะ อาณาจักรละโว หรือที่เราเรียกว่าเมืองละโวโบราณก็คืออำเภอเมืองลพบุรีในปัจจุบัน เป็นเมืองสำคัญระดับต้นของอาณาจักรทวารวดี เพราะมีทำเลที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีแม่น้ำสำคัญสามสายไหลผ่านคือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีค่ะ ในเวลาต่อมาอาณาจักรทวารวดีถูกอาณาจักรกัมพูชารุกราน และใช้เมืองลพบุรีเป็นศูนย์กลางของกัมพูชาในการปกครองดินแดนทวารวดีเดิม ดังนั้นจึงพบโบราณวัตถุแบบเขมรจำนวนมากในเมืองลพบุรี และนักโบราณคดีเรียกศิลปะแบบเขมรในประเทศไทยว่าศิลปะลพบุรีค่ะ อาณาจักรละโวมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีอิทธิพลครอบคลุมดินแดนทางภาคกลางตอนบนตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์เรื่อยมาจนถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในบางส่วนค่ะ ศูนย์กลางของอาณาจักรละโวในตอนต้นสันนิษฐานว่าอยู่ที่เมืองลพบุรีและประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองอโยธยา ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ได้มีการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้น ทำให้ละโวกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาค่ะ ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด การค้าขายระหว่างอาณาจักรละโวกับจีนเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ศูนย์กลางการค้ามีการเปลี่ยนแปลงจากลพบุรีไปอยู่ที่อยุธยา เพราะอยุธยาตั้งอยู่ใกล้ทะเลซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะสมมากกว่านั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมอบหมายงานให้เด็กๆทุกคนเขียนอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรละโวให้ถูกต้อง โดยคุณครูขึ้นนะคะ ตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ เด็กๆทุกคนลอกโจทย์ตีตารางตามรูปภาพที่คุณครูได้ขึ้นอยู่ในขณะนี้ใส่ในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ จากนั้นนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในห้องเรียน Google Classroom นะคะ แล้วคุณครูจะรอตรวจงานจากเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ